สวัสดีครับพบกับเกษตรอีสานยุคใหม่มั่งคั่งยั่งยืนครับมื้อนี้พามาให้อาหารหมูครับ ให้อาหารเสริมหมูหรือวิตามินนะครับเพื่อให้หมูเฮาที่เลี้ยงนะครับบ่ว่าจะเป็นหมูหลุมหมูแคะนะครับหมูป่านะครับมีกำลังที่สมบูรณ์แข็งแรงครับก่อนอื่นเลยนะครับอยู่ไปให้ไปหน้าเฮาครับตัวนี้เป็นใบ มันห้านาทีครับเนี่ยใบมันห้านาทีนะครับเอาให้หมูกินได้นะครับน้องเขาชอบกินนะครับอันนี้ก็เป็นวิตามินอันที่สองก็คือนี่ครับใบ ผงชูรสครับหรือว่า คะน้าเม็กซิกันนะครับเนี่ยอันนี้ก็กินดีเหมือนกันครับต่อไปก็คือตัวนี้แหละครับบางคนอาจจะยังบ่รู้นะครับว่าหมูกินนะครับก็คือต้นเครือต้นหมาครับแถวบ้านผมฮ้องเครือต้นหมานะครับเนี่ยแล้วก็ขาดไม่ได้เลยครับนี่ก็คือกระถินนะครับเนี่ยต้นกระถินนะครับใช้ได้ทั้งใบแก่ใบอ่อนนะครับแล้วก็หมากมันครับเนี่ยครับลูกแก่ยิ่งลูกอ่อนยิ่งกินดีครับลูกแก่ก็กินได้ครับอันนี้เราหาตามสวนเราเลยครับตามภูมิประเทศเราเลยครับอันนี้กินดีครับถ้าเรามี กล้วยมี ของที่มันสุกในสวนเราก็สามารถที่จะให้กินได้ครับเพิ่มวิตามินเพิ่มความอ้วนของหมูนะครับอันนี้ผมก็ลองเอามาให้กระถินแก่ก่อนเลยครับเนี่ยเห็นไหมตัวนี้เป็นตัวผู้ครับกินดีครับตัวนี้ เนี่ยอันนี้เป็นเครือมาเครือต้นหมาเนี่ยกินอันนี้ก็เป็นใบมันครับใบก็กินดีครับเอาสามารถให้กินได้ตลอดแหละครับอันนี้ใบผงชูรสกินได้ตลอดครับเนี่ยใบผงชูรสก็กินดีมากครับเป็นวิตามินเป็นอาหารเสริมนะครับอันนี้ก็เป็นใบมันห้านาทีนะครับ หรือมันสำปะหลังก็กินได้นะครับก็ให้กินอาทิตย์ละ สามสี่ วันนะครับก็เหมือนวิตามินเหมือนเรานี่แหละกินข้าวเป็นอาหารหลักนะครับแล้วก็ต้องมีวิตามินเพื่อให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงหมูนะครับนี่อ่าครับนี่ก็คือวิตามินนะครับกินได้ตลอดนะครับแล้วก็อย่าลืมครับกล้วยนะครับกล้วยสุกหรือมะฮุ่งสุกนะครับมะละกอสุกนะครับก็สามารถที่จะ เป็นวิตามินแล้วก็เป็นอาหารเสริมให้น้องได้ครับเนี่ยกล้วยยิ่งชอบเลยครับกล้วยนะครับในกล้วยสุก ผมว่าให้กินตลอดเลยครับเนี่ย แต่ตอนนี้ติดกินผักอยู่ครับเนี่ย เนี่ย เห็นไหมลูกก็กินนะครับแม่ก็กินพ่อก็กินแต่กล้วยเนี่ยจะทำให้ หมูนี่อ้วนครับกล้วย กล้วยสุกนะครับแต่ต้องสุกนะครับ แต่ตอนนี้กินผักอยู่ปกติเนี่ยจะกินกล้วยอยู่ สองหวีสองหวีต่อ ต่อหนึ่งตัวนี่ครับ ก็อย่าลืมนะครับอาหารเสริมนะครับบำรุงหมูหลุมหมูป่าหมูแคะนะครับหรือว่าหมูบ้าน นะครับให้อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ วิธีนี้ก็สามารถที่จะเพิ่มน้ำหนักให้หมูเฮาได้ครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวน้อยลูกมันพ่อมันกินได้เบิดครับ อันนี้ ลูกกับประมาณสักสี่เดือนเนี่ยนะครับเนี่ยอันนี้พ่อครับเป็น พ่อพันธุ์นะครับนี่แม่นะครับ ถ้าอ้วนแล้วครับก็จะได้ให้น้ำหนักดีแล้วก็ออกลูกได้ดีครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ